เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลเข้าร่วมพิธีวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ณ ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายประภาส ศรีจันเวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธี นอกจากการเข้าร่วมพิธีสำคัญ หน่วยยังได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบัวเชษตำบลบัวเชษอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมทั้งแสดงออกถึงความจงรักภักดี และส่งเสริมความสามัคคีในชุมชน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังคงเดินหน้าสนับสนุนกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ต่อประชาชน และประเทศชาติ และร่วมน้อมรำลึกถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่